เดี๋ยวไปดูเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะ เพราะว่าประชาชนนะคะก็มีการออกมาบอกนะคะถึงความรู้สึกว่าเชื่อมั่นค่ะว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่หลายคนค่ะอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่ช่วยเหลือในเรื่องของปากท้องแล้วก็เรื่องของค่าครองชีพค่ะ บรรยากาศในตลาดสดยะลานะคะพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็บอกว่าเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะซบเซาค่ะ ลูกค้ามาจับจ่ายซื้อของกันน้อยลงเป็นเวลานานแล้ว หวังว่าอยากจะให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ รัฐบาลชุดใหม่ มาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของค่าครองชีพ เรื่องของปากท้อง ข้าวของราคาแพงขึ้นก็อยากจะให้มาแก้ตรงนี้เป็นอันดับแรกแต่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ เพราะว่าประสบการณ์ยังน้อย ส่วนในเรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นก็ยังอยากจะให้มีต่อ แต่ต้องการจะเป็นเงินสดค่ะ เพราะอย่างชาวบ้านรากหญ้าเองก็มีความเดือดร้อนจริงๆ อยากจะได้เงินตรงนี้นะคะ มาจับจ่ายใช้สอยแบบง่ายก็คือเหมือนเหมือนบางทีก็เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ก็สามารถที่จะไปใช้จ่ายตามตลาดได้เลยง่ายๆ โดยไม่ต้องมีการสแกนผ่านอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจทั่วประเทศในตอนนี้ค่อนข้างที่จะแย่ ประชาชนก็เดือดร้อนทำให้หลายโรงงานเนี่ยค่ะมีการปิดตัว ค่าแรงงานก็ต่ำรายได้ก็น้อยลง ราคาสินค้าก็แพงขึ้น เลยอยากจะฝากให้นายกรัฐมนตรีค่ะ ช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้น ขณะที่พ่อค้าขายปลาก็บอกค่ะว่าส่วนตัวคิดว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ แล้วก็เชื่อมั่นแต่ก็ต้องรอดูผลงานก่อน และอยากจะให้รัฐบาลค่ะช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วขึ้นค่ะ